ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีอุโมงค์เก่าแก่ที่ถูกลืมเลือนตามกาลเวลา อุโมงค์นี้เป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อมีผู้คนตกจากขบวนรถและเสียชีวิตอย่างน่าสังเวช ทุกคนในเมืองต่างรู้กันดีว่า อุโมงค์นั้นมีตำนานอันน่าสะพรึงกลัว ในคืนหนึ่ง ชายหนุ่มชื่ออาม ตัดสินใจที่จะสำรวจอุโมงค์นี้กับกลุ่มเพื่อนของเขา ไม่ว่าคำพูดจากคนแก่จะบอกว่า อย่าเข้าไป พวกเขาก็ไม่ได้สนใจ เมื่อเขาถึงปากอุโมงค์มืดมิด และเย็นเฉียบรออยู่ข้างหน้า เสียงน้ำหยดจากกำแพงทำให้บรรยากาศดูขึงขังยิ่งขึ้น พวกเขาเริ่มเดินเข้าไปในขณะที่เสียงคุยเล่นค่อยเงียบลง กลายเป็นเสียงฝ่าเท้าบนพื้นหิน และเสียงหายใจ ทุกคนรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้อง เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในอุโมงค์ เสียงกรีดร้องแสนเจ็บปวด ก็แว่วมาจากความมืดรอบเผาเสียงนั้น เหมือนหลุดออกมาจากความทรงจำที่แสนสราหยุดอยู่ตรงกลางใจอย่างเจ็บปวด เราไปต่อเถอะ อามพูดไม่กล้าขยับตัว เสียงกรีดร้องกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ดังเป็นระยะๆเหมือนมีผู้คนจำนวนมากกำลังร้องขอความช่วยเหลือ พวกเขาจัดสลัดตัวกัน ขณะที่เสียงนั้นมารอบตัวเสียงหวีดร้องที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจิตใจจิกกัด เมื่อพวกเขาถึงจุดที่มืดที่สุดกระทันหันนั่นเอง เสียงหยุดลง และแทนที่ด้วยความเงียบเหงา วินาทีต่อมา พวกเขาเห็นเงาหนึ่งลอบหลุดออกมา เงานั้นมีรูปร่างของผู้หญิงในชุดขาวดวงตาเหมือนจะร้องไห้นั่นเอง เสียงร้องเริ่มกลับมาใหม่ ดังสะท้อนทั่วทั้งอุโมงค์ราวกับเธอจะบอกอะไรบางอย่าง นี่ อามตะโกนก่อนที่ทุกคนจะวิ่งออกจากอุโมงค์อย่างไม่คิดชีวิต ทุกก้าวที่เดินออกไปเสียงกรีดร้องยิ่งดังขึ้น จนกระทั่งถึงปากอุโมงค์เสียงทั้งหมดก็หยุดนิ่ง